สวัสดีค่ะมื้อนี้ ก็ได้มีโอกาส มา ขอเลขขอหวยนำ ปู่ เนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็เคยให้โชคกับลูกชาย ที่นอนอยู่หน้านี่ค่ะ
ของมักปู
มื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้มาเบิง มาขอ
มักปูเนาะ
เพิ่น ปู่เฮามาแล้วบ่ละ
นี่เด้ปูมันมาเลย
เพิ่นมาถ่าเลยมาหอดกะเห็นเพิ่นเลย เพิ่นหูว่าเฮาจะมาเพิ่นรู้ว่าลูกเพิ่นจะมา ปูเพิ่นมักนี่บ่ค่ะ
ปูมันมักนี่แหละขอพริกหน่วย <laughs> พันไม่ตองนี่ละ
บ่แม่นหมักพริกหน่วยยาสุนลูก
ยาสุน
เว้าให้มันถูก
ยาสุน
เออ
ให้ปูเด้อ
ยา ทูบเด้ล่ะ
ปูมาทำพิธีเพิ่นกับงวดก้อนนี่กะทำพิธีกะขอเองบ่ค่ะ
บัวมันมาสู้เอง
งวดก่อนเพิ่นมาซุ่นเองซุ่นแบบใดค่ะ
สามสามงวดแล้วเพิ่นมาสู้
เพิ่นไปให้ในความฝันบ่ค่ะ
ในความฝันคือยังเขาตื่นเขาหลับนี่แหละ
โอ้สามงวดแล้วติค่ะ
จ้ะ
ให้เพิ่นทำพิธีกัน
ปู่เอ้ย ลูกหลานก็มาขอ เรียกขอสุขขอลาภ ปู่จะได้เงี้ยนในซ่านแต่งวดนี้ให้แม่นๆตรงๆทั้งสองตัวสามตัวแต่ปู่เด้อ สาธุสาธุสาธุ
ล่มนะคะล่มทั้งฝนลิ่นนะ
เห็น
ปู่เอ้ย นี่เด้อให้เราโศกกันหมานเด้อ เอาดอกเดียวสามตัวจ้าจ้าเด้อ
ปูสิได้บ้านเนาะค่ะ
ปู่เพิ่นอยากได้เฮียนอยากได้ซ่าน
อืมกันได้สามตัวนี่สองตัวก็ได้ครับ
งวดมื้อนึงเพิ่นก็มาให้แต่ว่าแปดมันบ่เข้า
งวดก้อนได้ตัวใดค่ะ
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง งวดก่อนนี่รุดบ่ค่ะ
งวดก้อนก็ งวดก้อนก็เก้าสอง
โอ
งวด้พุ่นก็สิบเจ็ด
ก็ได้มาสามงวดแต่ว่าพลาดงวดหนึ่งแมันบ่ค่ะ
ขาดงวดหนึงมันออกข้างหน้า
โอ้มันไปออกอยู่ข้างหน้า
แม่น อ่ะปูเอ้ย น้ำกันเด้อ
ค่ะเดี๋ยว รอลุ้นเลขธูปนะคะ กับรอเบิงว่า เพิ่นจะไป ต้องลูกชายของเพิ่นอีกบ่เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นไปต้องไปค่ะ
มาต้องแล้ว
อ๋อเพิ่นไปต้องแล้วติค่ะเพิ่น
มาต้องแล้ว
เดี๋ยว ออกมาคุยช่วงล่อเลขธูปนะคะ เดี๋ยวออกมาถามเพิ่นก่อนว่า เพิ่นว่ามาต้องต้องแบบใดนะคะ
มาต้องในความฝันก็จังรับรับตื่นตื่นนี่แหละ
ต้องในความฝันลับๆเตือนๆสิค่ะ
แม่น เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้ เลขหกตัว เลขหกตัวถึงวันที่หนึ่งเพิ่นเอามาให้นะ แต่ว่าบัดนี้ ย้ายแล้วเรื่องญาติเอา ว่าเอาไว้กับมึงบ่ยั่งดอกเอาไว้กับแม่ว่าสั้น
รางวัลที่หนึ่งใบลอตเตอรี่นะ
รางวัลที่หนึ่งแม่น เอาไว้กับแม่แม่จะไปขึ้นเงินให้เอาไว้กับมึงกับบ่ยั่งว่าสั้น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเอาไว้กับเพิ่น เนี่ยจำได้แต่เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสามตัวนะ
ค่ะ ตัวใดค่ะ
ห้าแปดสามจักกี่แมนโมแมน
ห้า แปดสาม เลขหกโตวจำได้แต่เลขท้ายสามโตวแม่นบ่ค่ะ
แมนแมนแมน
แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอารางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปให้
อืมแมน
วันนี้
ถูกแล้ว
แม่ ก็เลยย่านลูกไส้เอาไปคืนเงินไปใส่เมิดย่านว่ายั่ง
ยันบ่ยัง
ก็เลยแม่ญาติเอาลอตเตอรี่น้ำลูกไปไว้
คือว่านี่เพิ่นบ่ให้ซื้อปูปูอยู่นี่เพิ่นบ่ให้ซื้อ บ่ให้ผู้นี้ซื้อนะ
โอ้ค่ะ
บ่ให้ซื้อเลข ให้ไปคือว่า เอาดวงไป ให้ผู้อื่น ผู้อื่นเพิ่นมีจิตศรัทธาเพิ่นก็จะมา ทานให้มึงกินดอกว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่าน่ะ
มึง มึงก็นอนมาเนาะ
ค่ะ
วางซั่น
นอนหน้าเลี้ยงควายเนาะค่ะ
ท่าน ท่านนั่นก็ห่วย
อืม
สองงวดคือมัน หลายเติบอยู่บ่ถ้าซื้อ
แต่ว่าได้บอกผู้ใดเพิ่นถือมีคนถือนำบ่ค่ะ
ถือกน้ำเนี่ยย้ายก็ถือกเนี่ยถือก
อ๋อแต่ว่าก็ถือแต่ในครอบครัวคนรู้จักเนาะค่ะ
อืม จุด ได้หวันก็ถือก
โอ้เป็นเอื้อยเป็นพี่สาว
อืม
ใหญ่ได้หลาย
เหี้ยก็ได้หลาย
โอ้
บากกว้างเพิ่นก็บ่เสีย
ค่ะ
มันก็ซื้อน้ำน้อย
เพิ่นก็ซื้อน้ำให้หน่อย
ค่ะ เอาวันนี้แบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ เพื่อจะมีโชคนำเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าจากที่แอดฟังมานะคะ เพิ่นกะให้บอกถือว่าหลายงวดแล้วเด้ค่ะ แต่บ่ได้มาทายถ้ำนะคะงวดนี้ก็เลยมาขออนุญาตเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาอยากแบ่งปัน ประสันค่ะท่านผู้ชมก็มาเบิงมาลุ้นนำกันนะคะ เลขสามโตวตัวใดก็ค่ะ
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสามนะคะ
แต่ว่าก็จังใดก็จิไปบอก ไอ้ ทั้งนี้อยู่ ถ้าเพิ่นมาต้องมาซุ่นงวดหน้าเพราะมันหลายมือ
ค่ะ
เอาแต่ว่าจะเอาให้เพิ่นเอาให้มือนี้เจ๋งๆพอเพิ่นมาแล้วปูเพิ่นมาแล้ว
เห็นเพิ่นแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็มาถ่าเลยเนาะค่ะมาหอดอืม
เห็นเพิ่นแล้ว เพิ่นมาทาแล้ว
เดี๋ยวรอไปเบิ่งเลขถูกนะคะแต่ว่าเลขที่ เพิ่นไปต้องในฝันนะคะได้แล้วมาแล้วสามตัวกระถาเบิ่งกันตรงกัน เนาะค่ะเฮ้รถเนาะค่ะ เอาคักๆเลย
งวด งวดวันหนึ่งถ้าแปดเข้ามากก็ โอ้ยเนาะ อยู่บ่ได้
นอนรีสอร์ท
นอนรีสอร์ท
<laughs> บ่เศร้านอนหน้าบ่
ลี่ บ่แล้ว
คนมาหลาย
คนมาหลายเนาะ
โอ้
อยู่บ่ได้เห็นตัว
เอา <laughs> อยู่ได้
ถ้าถืองวดเนี่ย ถ้าถูกงวดวันหนึงเนี่ย
เอา
เพิ่นก็ให้แม่นอยู่ดอกปูน่ะแต่ว่า มันออกมาแล้วเจ็ดสอง หามาพาซื้อ
ค่ะ
ถ้าแปดมากกับโอ้ยจะอีวางเลยเนาะ
บ่มีหมองจอดรถ
บ่มีหมองจอดแล้วเนี่ยที่สิบไร่
เพราะเป็นหยังจอดไว้ข้างทางก็ได้ค่ะจอดไว้ข้างทางยางเขามาเอา
เนี่ยที่สิบไร่ โอ้ยยายบอกพี่กัดเด้ออยู่หม้องใดก็ได้
อ่ะให้เพิ่นเบิ่งในช่อง YouTube ค่ะ
ไอ้เพิ่นเมืองในช่อง YouTube เอาโลด
ค่ะ
ให้เพิ่นค้นหาเอา
ค่ะให้เบิ่งใน
ถ้าถือบ่ถือก็จะว่ากันเด้อ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
มันเป็นแนวทางคือ
ถ้าตรงกันนะคะสามตัวตรงกันกับเลขที่ฟันได้นี่ จัดหนักเลยค่ะท่านผู้ชม
มึงไป